ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับ จะเจอกับผมอีกหนึ่งทริปกับน้านิกอาร์มันโด้นะครับ วันนี้ผมก็อย่างที่บอกครับ ก็คือช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นนาคลอง นะครับ หรือว่า ห้วยน้ำมันเริ่มแห้งครับ มันก็เลยหาที่ตียากช่วงนี้ก็เลยต้องลงอ่างเก็บน้ำบ่อยนิดนึงนะฮะ เพราะอะไรนะครับ จริงๆอ่ะมันเป็นร่องห้วยเราเดินตีได้ไหมนะครับ เดินตีได้นะครับ แต่ว่า ปลามันจะระแวงมากกว่านะครับ ระยะที่เราตีอย่างที่บอกอย่างที่เคยบอกไปนะครับ เราต้องตีจากกลางน้ำไปที่ฝั่งแล้วลากกลับมาออกกลางน้ำเวลาปลากินเนี่ยมันจะไม่ระแวงนะครับ คืออ่างเนี้ยมันมีทั้งชะโดและก็ปลาช่อนนะครับเขาบอกปลาช่อนมันใหญ่นะครับ แต่ก็ดูสภาพแล้วก็น่าจะเคี่ยวครับ ก็มีทั้งช่อนและชะโด แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะโดนอะไรหรือเปล่าครับ เราก็จะเลาะตามร่องห้วยออกไปเข้าออกออกอยู่เงี้ยครับ โดยใช้ airgear บัคนะครับ ลงน้ำแล้วมีปีกนะฮะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมหาปลาคลองที่เดินไม่ได้จริงๆ ก็ <laughs> เลยต้องลงอ่างเก็บน้ำนะครับ วันนี้ก็ฝากไปด้วยครับสำหรับคัน airgear Top Snake Case นะครับ Extra นะครับ weight อยู่ที่65 นะครับ ยาว6ฟุต8นะครับ ตัวนี้ ก็จริงๆแล้วมันเป็น weight ของทางอเมริกานะครับ เพราะว่ามันเป็นสไตล์อเมริกานะครับ ตัวนี้ ถ้าจะเปรียบเทียบบ้านเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ 86 87 ประมาณนี้นะครับ ก็เป็น guide Microwave Air นะครับ ลองซูมเข้ามานะครับ เป็นไกด์จะคล้ายกับสแตนเลสนะครับ เป็น อเมริกา company นะครับ ตัวนี้ นะครับ ไกด์เป็นของอเมริกา แล้วก็ สายเนี่ย fluoro เนี่ยผมใช้เป็นของ Armando ของแบรนด์ตัวเองนะครับ 30 ปอนด์ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ PE 2 Armando นะครับ แล้วก็เป็นรอก New Color fishtech Cobra นะฮะโอเคครับ วันนี้เราไปตามหาปลาช่อนใหญ่แล้วก็ปลาชะโดด้วยเผื่อจะฟุกๆโดนปลาชะโดนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเพราะว่า ด้วย action ของ airgear บัค เนี่ย มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อชะโดนะครับ มันก็อาจจะมีผิดคิวหรือเปล่า แต่ผมเห็นปลาชะโดขึ้นเยอะหลายตัว ไม่แน่ไม่แน่อาจจะโดนนะครับ ต้องดูรอดูนะครับว่าตีย้ำๆเผื่อมันจะกินนะฮะ airgear บัค ครับ ฝากไว้ด้วยครับ ลงน้ำแล้วมีปีก โอ้โหตัดเป็นไม้เดียวเลย <laughs> พอตัดกล้องปุ๊บไม้เดียวเลย โอ้ยตายตายตีมาตั้งนานไม่กัดพอตัดกล้องปุ๊บไม้เดียวเลยนี่ปลาช่อนครับ แอร์เกียร์บัคครับ นี่ลงน้ำแล้วมีปีก โอ้โหนั่นพี่ มันไม่กัดตีแล้วตีสองทีแล้วไม่กัด โอ้โหโอ้โหแล้วมือ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ โอ้โหเสียงสายขูดตอดังอีดอีดอีดเลยอะ
โด
ฮะ โดหรือช่อนใหญ่ โด หรือช่อนใหญ่โดโดโด โอ้ กำลังมองตัวนี้ตัวนี้มันขึ้นจิบอยู่ครับ นี่ครับ เสร็จแอร์เกียร์บัค 2-3 โลแหละ เดี๋ยวช่างจะได้รู้กี่โล ช่อนใหญ่ แม่ง ลูดตอดังอืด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 เลย โอ้ไซส์สวยนะตัวม่วงเลย ใส่ปลาจับคู่หรือเปล่า เข้าเต็มสองเล่มเลยนะหมดสิทธิ์หลุดเลย เสียงเมื่อกี้ลงตอดังอืดอืดอืด ใจไม่ดีน่าจะมีสัก2 โลครึ่งอะ ได้ไหม
ได้2 โล
เดี๋ยวชั่งนะครับนี่แอร์เกียร์บัคครับ คันนี้วัดบอกเลยจังๆครับทะลุเพาทะลุเลยฮะ คันเป็น airgear Top Snake Case Extra นะครับมีดีที่ไกด์นะครับสาย Armando P2 fluorocarbon 100% จาก Armando นะครับ30 ปอนด์เอาอยู่นะ โอเคครับแอร์เกียร์บัคครับ ลงน้ำแล้วมีปีก โอ้โหพี่ โอเคครับเดี๋ยวเราจะชั่งนะครับ เพราะว่าบางทีในกล้องนะครับมันอาจจะเล็กนะครับแต่ว่าตัวจริงๆอะมันของมันก็โอเคอยู่นะครับไซส์มันสวยอยู่นะ ช่าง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  ช่าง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  อึด โอเค2 โล 2ครับ ไม่ถึง2 โลครึ่ง2 โล 2ไซส์สวยครับเต็ม2เล่ม โอเคครับ วิ่งมาให้เห็นเลยครับ วัดเต็มเต็มเลยนะเต็ม2เล่มอีกแล้ว เต็ม2เล่มอีกแล้วโอ้ ต้องซ้ำๆย้ำๆหน่อยนะ ซ้ำๆย้ำๆนิดนึง ไซส์ก็3 ขีด 4 ขีดประมาณนี้ครับ แอร์เกียร์บัคสีส้มครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสายฟลูออโรคาร์บอน 100% จาก อาร์มันโด้ นะครับ30 ปอนด์แล้วก็คันเป็น airgear Top Snake Case Extra มีดีที่ไกด์นะครับแล้วก็สายด้วย P2 รอกเป็น New fishtech นะครับ New Color fishtech Cobra Air Gear Bug ลงน้ำแล้วมีปีก เนี่ยเหรอ
ไปดูอ่ะ นั่นนะ
ไล่อยู่ อยากกินนะ
อยู่แล้วอุ้ย
โอ้ยไหม แดงตัวครับจากลูกปลา เต็มเขี้ยวอีกแล้ว
มันดึงหญ้า
คันยาก
ต้องดึงหญ้านี่มันเป็นม้วนหญ้าลง
ไม่กัดหญ้าเหี้ย นี่ แอร์เกียร์บัคโอ้โหวันนี้ช้ำเลย <laughs> เรียกว่าช้ำกันเลยทีเดียวครับวันนี้ แอร์เกียร์บัคครับตัวเดียวก็ช้ำแล้วตัวนี่กี่ตัวแล้วเนี่ย นี่ครับ ตัวแรกใส่กินไปถูกรูดเลยนี่แอร์เกียร์บัคลงน้ำแล้วมีปีกครับ